โอเคครับก็สวัสดี FC ชาวปลากัดนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็น วันเกิดนะครับวันเกิดผมเองนะครับ ก็เลยวันนี้จัดโปรพิเศษให้นะครับ2รางวัลนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ใครที่ติดต่อมาหาผมปิดก่อนนะครับ ก็จะได้ก่อนนะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ มีแค่2โปรนะครับที่ให้นะครับของวันนี้นะครับ มีแค่2โปรนะครับ ในวันเกิดนะครับ มีแค่นี้จริง ๆนะครับ มันจะมีโปรอะไรนะครับ มีโปร499นะครับ แล้วก็599นะครับ499นี่จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี บุรีรัมย์1คู่นะครับ บุรีรัมย์1คู่ อันนี้เนี่ยเป็นของ499นะครับ499จะเป็นบุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้นะครับ1ตัวนะครับ สวยนะครับ สวย บุรีรัมย์1ตัว แล้วก็จะแถมตัวเมียบุรีรัมย์ให้อีก1ตัวนะครับ เป็นคู่นะครับ แล้วก็จากนั้นไม่พอนะครับ ผมจะแบ่งคอกสุลต่านนะครับ ให้ไปเลยฟรีๆ1ตัวนะครับ คอกนี้ไม่มีราคานะครับ ตีราคาไม่ได้นะครับ ยังไม่ให้นะครับ ยังไม่แบ่งครับ ก็โอกาสนี้นะครับ ท่านสามารถเลือกได้นะครับ ตั้งแต่เบอร์6นะครับ ตัวนี้นะครับ เบอร์6นะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ขออภัยนะครับ กลางวันเนาะ จะมีเบอร์6นะครับ เบอร์7นี่คือเบอร์7นี่ไม่ได้แบ่งนะครับ เบอร์7เก็บไว้นะครับ จะมีเบอร์6นะครับ แล้วก็เบอร์8นะครับ8 9 10นะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาตัวไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแบ่งไปให้นะครับ1ตัวนะครับ ก็จะทั้งหมดก็คือบุรีรัมย์1คู่นะครับ แล้วก็สุลต่านนะครับ ผู้1ตัวนะครับ โปรประมาณนี้นะครับ ให้ดูนะครับ เบอร์8นะครับ อันนี้ แล้วก็90นะครับ เป็นคอกสุลต่านนะครับ แล้วก็อันนี้โปรนะครับ ที่ผมบอกนะเป็นโปร599นะ จะเป็น ปลาคัดเกรดที่ผมเอามาทำต่อนะครับ คือตัวเมียเนี่ยสวยนะครับตัวผู้ก็สวยนะครับ ตัวผู้เนี่ยเพิ่งขึ้นบ่อเมื่อวันก่อนนะครับ ปลามันเอาขึ้นบ่อใหม่นะ มันเลี้ยงลูกมานะครับ จะเหมือนจะยังไม่บานนะ ตื่นๆนะครับ ตื่นๆหน่อยนะครับ อันนี้นะจะเป็นโปร699นะไม่ใช่69 599นะครับ อันนี้ถ้าไม่มีใครเอาเนี่ยผมเก็บไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้อาจจะตื่นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็อันนี้มาบอกนะครับ ใครเร็วใครได้นะครับ ชุดนี้นะครับ